วิธีการใช้ชุดตรวจ Antigen Rapid Test ยี่ห้อ BAICARE โดยการตรวจคัดกรองจากตัวอย่างป้ายจมูกด้านหน้า ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำความสะอาดโต๊ะที่ใช้วางอุปกรณ์ Antigen Rapid Test ด้วยแอลกอฮอล์และเช็ดให้แห้ง จากนั้นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ แกะกล่องและนำอุปกรณ์ทั้งหมดออกมาวางไว้บนโต๊ะ อ่านวิธีการใช้อย่างละเอียด โดยตรวจสอบวันหมดอายุและเช็คอุปกรณ์การทดสอบว่าครบถ้วนหรือไม่ ซึ่งอุปกรณ์มีดังนี้ คู่มือการใช้งาน ตลับทดสอบ น้ำยาสำหรับตรวจหาเชื้อ หลอดสำหรับใส่น้ำยา ไม้เก็บตัวอย่าง ขั้นตอนที่สอง เมื่อพร้อมทดสอบแล้ว ให้นำหลอดสำหรับใส่น้ำยาออกมา แล้วบีบน้ำยาสำหรับตรวจหาเชื้อใส่ลงไปในหลอด ขั้นตอนที่สาม แกะไม้เก็บตัวอย่างออกจากถุง วิธีการตรวจคือแบบ Nasal Swab ให้นำไม้เก็บตัวอย่าง แยงเข้าไปในโพรงจมูก แยงให้ลึก สองเซนติเมตร จากนั้นหมุนข้างละ สามถึงห้า ครั้ง หรือ สิบห้า วินาที ทำทั้งสองข้างในลักษณะเดียวกัน ขั้นตอนที่สี่ ให้นำไม้เก็บตัวอย่างใส่ไปในหลอดใสที่เตรียมไว้ แล้วหมุนไม้เก็บตัวอย่างประมาณ สามถึงห้า ครั้ง และแช่ทิ้งไว้หนึ่งนาที จากนั้นนำไม้เก็บตัวอย่างขึ้นมาใส่บรรจุภัณฑ์เพื่อเตรียมทิ้ง ขั้นตอนที่ห้า นำน้ำยาในหลอดใสไปหยดใส่ตลับทดสอบประมาณ ห้า หยด รอให้ครบ สิบห้า นาที การแสดงผล หากขึ้นขีดบริเวณ C แปลว่าผลเป็นลบไม่พบแอนติเจนของเชื้อ หากขึ้นขีดบริเวณ C และ T แปลว่าผลเป็นบวกพบแอนติเจนของเชื้อ หากไม่มีขีดขึ้น หรือมีขีดขึ้นบริเวณ T แปลว่าผลผิดพลาดไม่น่าเชื่อถือ ขั้นตอนที่หก ชุดตรวจที่ใช้แล้วเป็นขยะติดเชื้อต้องบรรจุลงถุง ผูกปิดให้มิดชิด และเขียนหน้าถุงว่าเป็นขยะติดเชื้อก่อนทำการทิ้ง หากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ท่านใช้ชุดตรวจ ควรทิ้งลงในถังขยะสีแดง ขั้นตอนที่ เจ็ด ล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดหลังทำการทดสอบ